ให้พากันเข้าพรรษากัน ให้พากันเข้าพรรษาทุกคน พระเณร เข้าพรรษาจำพรรษาอยู่กับวัด ศรัทธาญาติโยม ไม่สะดวกในการที่จะจำพรรษากับวัดให้จำพรรษากับบ้าน จำพรรษาก็คือจำอยู่ในความดี สิ่งใดเป็นความดี ให้ทรงไว้ สิ่งใดเป็นความไม่ดีความชั่ว ให้กำจัดออกไป เพราะความชั่ว มีแต่ที่จะทำให้เราเสียหาย ความชั่วไม่เป็นประโยชน์ในการสร้างสรรค์เราเลย ในเมื่อความชั่วไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นไปเพื่อความสร้างสรรค์มีแต่ที่จะทำลายเรา เราอย่าไปหวงมัน ให้ทำลายมันให้กำจัดมันให้ละมัน ให้มีแต่ความดีเท่านั้น อยู่ในกายของเรากายของเราก็มีแต่ความดี การกระทำทางกายก็เป็นไปเพื่อความดี การกระทำทางคำพูดก็มีแต่ความดี ความคิดทางจิตทางใจก็มีแต่ความดี มีแต่เมตตามีแต่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีแต่การเสียสละ มีแต่การให้อภัย นี่ ในเมื่อมีการเสียสละมีการให้อภัยใจของเราก็ไม่เก็บเอาไว้ เรื่องของคนอื่นที่เขาดี ก็ให้เป็นความดีของเขาไม่เก็บมาให้มัน รุงรังในใจเรา เรื่องของคนอื่นที่เขามีความไม่ดี ทางกายทางวาจาทางใจถึงจะแสดงความไม่ดีเกี่ยวข้องกับเรา ก็ให้เป็นเรื่องของเขาไป อย่าให้เรื่องความไม่ดีของเขานั้นมาอยู่ในใจของเรา นี่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ละความชั่ว ก็ละสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดี นี่ ที่ใจของเราไปหาเก็บมา นี่ ละออกไปเสีย เรื่องความไม่ดีทั้งหลาย มีแต่ใจของเราเท่านั้นไปหาเก็บเอามา ไม่ใช่ว่าความไม่ดีทั้งหลายแล่นมาหาใจ นี่สังเกตเวลาเราหลับในใจของเราไม่แล่นไปหาเรื่องนั้นเรื่องนั้น เรื่องที่ถูกใจเรื่องไม่ถูกใจเวลาเราหลับ เรื่องนั้นมากวนใจเราไหม มันมีแต่เราตื่นตื่นก็เพราะใจของเรานำมันแล่นไปแล้วแล่นไปหาเก็บแล่นไปหา หามาแล้วก็มาเป็นทุกข์หามาแล้วก็มาวุ่นวาย นี่เรื่องเหล่านี้ให้นำออกไป ให้จำพรรษาอยู่กับความสบายใจ จำพรรษาอยู่กับธรรมะที่มีประจำจิตประจำใจของเราแล้วใจสบาย คำว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือความสบายใจ สิ่งความสบายใจของเรานั่นละเนื่องจากว่ามีธรรมะประจำอยู่ประจำใจสิ่งที่ไม่เป็นธรรมลดน้อยลงไปหรือว่าไม่มี ใจของเราก็สบาย ให้จำพรรษาอยู่กับความสบายของใจ ทุกคนต้องการความสบายใจทุกคนต้องการความสุข ให้พากันอยู่กับความสบายใจของเราให้อยู่กับความสุขที่มีอยู่ในจิตในใจของเราอย่าไปคิดว่าความสุขมีข้างนอก ความสุขในข้างนอกไม่มีดอกนี่ นี่เจริญชานบ้านช่องเขาก็เป็นเรือนบ้านช่องเขาทุกข์ไม่เป็นสุขไม่เป็น ที่ดินที่ดอนทรัพย์สินเงินทองก็ช่างเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขาเป็นทุกข์ก็ไม่เป็นเขาเป็นสุขก็ไม่เป็นมีแต่ใจของเราเท่านั้นเป็นทุกข์ได้และเป็นสุขได้ นี่พระพุทธเจ้าท่านให้ ละความชั่วที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ในเมื่อละความชั่วได้แล้วใจที่เป็นทุกข์ก็ไม่มี มีแต่ทำความดีมีแต่ทำความดีใจของเราก็มีแต่ความสุข อย่างที่เราต้องการอย่างที่เราปรารถนากันและเราก็จะได้ความสุขสมความมุ่งมา่ปรารถนาที่เราทั้งหลายต้องการกัน ความสุขความสุขนี้ละเรียกว่าบุญบุญก็แปลว่าความสุขความสุขก็แปลว่าบุญ ต่างกันแต่คำพูดเท่านั้นเองใครทำใจของตนให้มีความสุขมีความสบายความทุกข์สิ่งที่กวนใจให้วุ่นวายไม่มีผู้นั้นเรียกว่าทำบุญให้เกิดให้มีขึ้นในจิตในใจได้การกระทำอะไรการกระทำอะไรทำเป็นเหตุทำแล้วเป็นเหตุให้สบายใจการกระทำอันนั้นเป็นการกระทำบุญ และในเมื่อได้ทำแล้วก็มีความสบายใจมีความสุขใจ การกระทำที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์นี่การกระทำอันนั้นเรียกว่าทำบาปทำไปแล้วก็เกิดความทุกข์ในจิตในใจเรียกว่าบาปมันเข้าถึงจิตถึงใจ นี่จึงให้พากันตั้งใจจำพรรษาก็ให้จำอยู่ในความดีจำอยู่ในข้อปฏิบัติ นี่แล้วก็ให้พากันเลิกละสิ่งที่เป็นความไม่ดีทั้งหลาย ชีวิตของเราผ่านมา นี่สามร้อยหกสิบห้าวันระยะยาวนานมากถ้าคิดเป็นชั่วโมงคิดเป็นลมหายใจ และโรคภัยไข้เจ็บเขาสามารถที่จะครอบงำมาได้ทุกขณะขณะและลมหายใจของเรานี่เขาสามารถที่จะหยุดสามารถที่จะเลิกสามารถที่จะหมดไปได้ทุกลมหายใจเข้าออกทีเดียว จึงว่าเขา อ่า คงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายนี่ก็เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเรานี่บุญกุศลของเราคุ้มครองเอาไว้เราจึง ทรงลมหายใจเข้าทรงลมหายใจออกเอาไว้ จนกระทั่ง ผ่านมาถึงวันเข้าพรรษาเริ่มเข้าพรรษาวันนี้ ให้พากันตั้งอกตั้งใจอะไรเป็นความดีอะไรเป็นความดีพยายามทำให้ยิ่ง ยิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้เพราะความดีทั้งหมดทำแล้วเป็นของเรา คำว่ากุศลธรรมาก็กุศลทำทำแล้วเป็นของเรา อกุศลธรรมาอกุศลคือบาปทำแล้วก็เป็นของเรา เราต้องการบุญก็ทำบุญให้มากๆทำบุญให้มากๆแล้วบุญเป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เป็นของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นของพระศาสนาเป็นของเราเพราะเราเป็นผู้ทำบาปก็เหมือนกันนี่นี่ว่าอกุศลธรรมาทำบาปแล้วเป็นของเราเราไม่ต้องการบาปอย่าไปทำมันทำแล้วมันทำเรา นี่บาปอย่าไปทำมันทำแล้วมันทำเราทำให้เราทำเราให้เดือดร้อน ถ้าหากว่าเราไม่ไปทำเขาเขาก็ไม่ไปทำเราเพราะเราไม่ได้ไปทำอกุศลอกุศลนี่จะเกิดขึ้นมีขึ้นในจิตในใจเบียดเบียนเราให้ร้อนรนเป็นไปไม่ได้ นี่จึงว่าให้พากันเข้าใจทำบุญเป็นบุญจริงทำบาปเป็นบาปจริงทำความดีผลของการทำความดีเป็นบุญเป็นกุศลจริงทำความชั่วผลของการกระทำความชั่วเป็นบาปขึ้นในจิตในใจจริง นี่ในเมื่อใจของเราเป็นบุญเป็นกุศลนี่ นี่ร่างกายของเราสลายไปตามธรรมชาติของเขานี่เราจะไปอยู่ที่ไหนจิตใจของเราเป็นบุญเป็นกุศลก็ไปสู่สุคติ นี่ถ้าหากว่าจิตใจของเราเป็นบาปร่างกายอันนี้เขาสลายไปตามกฎอนิจจังใจของเราที่มันมีแต่ความทุกข์มันก็ไปสู่ทุคติ ทุคติก็เนื่องจากว่าใจเป็นทุกข์ นี่สุคติก็เนื่องจากว่าใจเป็นสุขเราต้องการให้ ในการข้างหน้าของเรามีแต่ความสุขหรือสุคติให้พากันทำใจของเราในปัจจุบันนี้ให้เข้าถึงความสุขมีความสุขเสมอเสมอ มีความสุขประจำจิตประจำใจทุกข์ไม่มีแล้วอนาคตการข้างหน้าเราไม่ต้องลังเลสงสัยสุคติเรา เราได้แน่สุคติเราถึงแน่เพราะเราถึงเดี๋ยวนี้เราถึงแล้วอนาคตจิตของเราอันนี้ละที่จะเป็น ถ้าหากว่าปัจจุบันนี้มันเป็นทุกข์ปัจจุบันนี้มันเป็นทุกข์อนาคตนานนานสักขนาดไหนมันก็จิตอันที่เป็นทุกข์นี่ละเป็นเรียกว่าทุกขติเราไม่ต้องการเราไม่ปรารถนาอย่าทำเหตุที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใจ อย่าไปทำสิ่งที่เป็นบาปบาปทำให้ใจเป็นทุกข์เรียกว่าบาปทำแล้วบาปมาทำเรา ทำแต่ทำบุญทำแต่ความดีในเมื่อทำบุญทำความดีแล้วทำความดีนั่นก็มาทำเราทำเราให้เป็นสุขบาปทำแล้วทำเราให้เป็นทุกข์นี่ให้ความเข้าใจ ทำบุญเป็นบุญจริงทำบาปเป็นบาปจริงทำดีได้ดีจริงทำชั่วได้ชั่วจริงพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะมาตรัสรู้ข้างหน้าก็ทรงตรัสรู้ความจริงอันนี้เรียกว่าเป็นสัจธรรมประจำโลก จึงว่าสิ่งยั่วเย้าสิ่งยั่วยวนสิ่งที่จะทำให้เราทำความชั่วนี่มันมีอยู่มากบางทีบางคนมีความละหวาดระแวงไม่ต้องการให้รู้ว่าในคนอื่นเขาเป็นคนชั่วทำความอันดีเป็นการปกปิดความชั่วส่วนทำความชั่วทำความชั่วนั่นขโมยทำลับหลัง นี่และในลักษณะนี้เป็นคนยังที่เรียกว่ายัง ยังไม่เปิดเผยเป็นคนยังปิดปิดบังบังเป็นคนยังไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม ความยุติธรรมนี่ต้องทำความดีทั้งในที่ลับและในที่แจ้งความชั่วเลิกในทั้งที่แจ้งและเลิกละในในที่ลับถึงจะทำความชั่วคนจะไม่รู้คนจะไม่รู้นี่เราไอ้ไม่ใช่ขนาดไหนไม่ก็ช่างไม่ การไม่มีใครสามารถที่จะล่วงรู้ได้แต่เราก็เป็นคนทำความชั่วนั่นและความชั่วที่เราทำนั่นก็เป็นของเราความชั่วเป็นของเราทั้งนั้นทั้งที่ลับและเป็นที่แจ้งจึงว่าอย่าทำในลักษณะที่เรียกว่าทำบุญทำในที่เปิดเผยแต่ในเมื่อมีในเมื่อจะทำความชั่วบ้างก็ทำในที่ลับๆไม่มีใครเห็นอย่าให้พากันอย่าพากันเป็นอย่างนั้น ทำความชั่วทำในที่แจ้งเราก็ได้รับผลทำความชั่วทำในที่ลับไม่มีใครรู้เราก็รับผลเพราะเราเป็นคนทำ นี่จึงว่าทำมีความยุติธรรมใครทำแล้วได้รับทั้งนั้นจะทำคนอื่นจะรู้หรือคนอื่นไม่รู้ เนี่ยจะทำในที่เปิดเผยเรื่องในที่ลับคนไหนผู้ทำจะต้องได้รับทั้งนั้นการทำกุศลก็เหมือนกันทำในที่แจ้งนี่เราก็ให้ก็ได้รับผลทำในที่ลับก็ได้รับผลจึงว่าทำบุญไม่ต้องไปประกาศไปโฆษณา ทำแล้วเป็นของของเราทั้งนั้นเพราะเราเป็นคนทำนี่ให้พากันจำพรรษาจำอยู่ในความดีทั้งทางกายทั้งทางวาจาและทางใจจะสมมติเรียกว่าเป็นศีลก็เป็นศีลสมมติเรียกว่าเป็นธรรมก็เป็นธรรมคือเป็นความดีนั่นเองละความชั่วทุกอย่าง เรื่องบางคนมีความประสงค์ที่จะสมาทานศีลในระหว่างไตรมาสสามเดือนก็ตั้งใจเอาเองจะรักษาศีลห้าโทษจากห้าประการนี่เป็นความชั่วทั้งนั้นจะเลิกละฆ่าสัตว์ก็เป็นความชั่วลักทรัพย์ก็เป็นความชั่วประพฤติผิดในกามก็เป็นความชั่วโกหกหลอกลวงก็เป็นความชั่วกินเหล้าก็เป็นเหตุให้ทำความชั่วเพิ่มขึ้น นี่เป็นกินความชั่วกินเหล้าก็เป็นความชั่วและเป็นเหตุให้ทำความชั่วอันอื่นๆได้ง่าย ความชั่วทั้งห้าประการนี้เป็นสิกขาบทที่พระพระพุทธเจ้าทรงห้ามเรียกว่าศีลเรียกว่าศีลห้าคนรักษาคนเว้นจากความชั่วทั้งห้าอย่างนี้เรียกว่ารักษาศีลห้าประการ รักษาศีลห้าประการก็คือรักษากายวาจาใจของเรานี้เองให้พ้นจากโทษทั้งห้าประการนั้น ผู้ที่มีความประสงค์จะรักษาศีลแปดศีลอุโบสถนี่เนี่ยเรียกว่าศีลแปดก็แปดสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามเรื่องใน ในการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามเรียกว่าเรื่องกามทั้งหมดนี่ให้รักษาพรหมจรรย์และเรื่องการโกหกหลอกลวงไม่มีพูดแต่ความสัตย์ความจริงเพราะความสัตย์ความจริงพูดแล้วมันเป็นการสร้างสรรค์เราและสร้างสรรค์ผู้ที่เกี่ยวข้องนี่ นี่แล้วก็การกินเหล้าก็ไม่ก็เลยก็เลิกการที่จะรับประทานอาหารในเวลาหลังจากตะวันเที่ยงแล้วก็เลิกนี่การแต่งเนื้อแต่งไอ้ ไอ้ การประดับประดานี่แปลร่างกายมุ่งเพื่อความสวยความงามไปนี่หรือว่าการในว่านดูขับไล่ล่องการดดใน มโหรสพการละเล่นทั้งหลายที่เป็นเหตุให้เกิดความเพลิดเพลินรื่นเริงไปในทางที่อ่าเป็นเรื่องกามารมณ์ทั้งหลายให้เลิกละการนั่งนอนเสนาสนะภายในยัดในนุ่นและสำลินสามสำลีอันนั้นก็ให้หลีกเสีย นี่เรามีความประสงค์ที่จะรักษาศีลแปดให้งดเว้นจากโทษที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นโทษนี้ทั้งแปดประการนี้เรางดเว้นเสียเราก็เป็นผู้ที่รักษาศีลแปด หรือศีลอุโบสถนี่ศีลแปดก็หมายถึงโทษประการโทษในทั้งทั้งแปดอย่างศีลอุโบสถก็เว้นจากโทษนี้เฉพาะวันอุโบสถวันศีลวันวันอุโบสถ นี่ จึงว่า ใครต้องการที่จะเว้นโทษจากจะรักษาศีลห้าก็เว้นจากโทษทั้งห้าประการเอาตลอดไตรมาสยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลมากใครต้องการที่จะรักษาศีลอุโบสถศีลแปดไปก็รักษาเอาเว้นจากโทษทั้งแปดประการนั่นก็เรียกว่ามีอานิสงส์เพิ่มขึ้นอีกสามประการ นี่เรื่องของการรักษาศีลเรื่องของการปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติกายปฏิบัติวาจาปฏิบัติใจของเรานี้เอง ให้เข้าถึงความถูกต้องให้เข้าถึงความชอบธรรมให้เข้าถึงความดีความงามให้เข้าถึงความสะอาดบริสุทธิ์ กายของเราไม่มีโทษวาจาของเราไม่มีโทษใจของเราปราศจากโทษนี่เรียกว่ากายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์เพราะกายไม่ไปทำโทษวาจาบริสุทธิ์เพราะวาจาไม่ไปพูดในทางที่เป็นโทษใจบริสุทธิ์เพราะใจไม่ไปคิดในทางที่เป็นโทษ สิ่งที่ไม่มีโทษเราทั้งหลายต้องการความบริสุทธิ์ทั้งหลายเราต้องการเราไม่ต้องการความสกปรก เราไม่ต้องการความเศร้าหมองอะไรจะเป็นไปเพื่อความเศร้าหมองเราให้หลีกเลี่ยงเราอะไรจะเป็นไปเพื่อความสะอาดบริสุทธิ์ให้พากันยึดมั่น เป็นหลักดำเนินนี่นี่ นี่หมายถึงว่าการเว้นจากโทษเราก็ให้ยึดมั่นเว้นอยู่เสมอมีความประสงค์ที่จะเว้นเพียงแต่วันพระละครั้งวันพระสองไอ้สามครั้งหรือว่าตลอดไตรมาสอันนี้ยิ่งเป็นความดีของเรายิ่งขึ้นไป ให้พากันเข้าใจเรื่องการรักษาศีลถ้าหากว่าเข้าใจเรื่องการรักษาศีลปฏิบัติธรรมแล้วมันรักษาง่ายปฏิบัติได้ง่ายไม่จำเป็นจะต้องไปแล่นขอไม่จำเป็นจะไปขอตรงนั้นขอตรงนี้เป็นเรื่องลำบากเราอยู่กับบ้านของเรามีความประสงค์ที่จะงดเว้นจากโทษเมื่อไรก็ได้เรานั่งรถนั่งรางไปที่ไหนทำธุรกิจการงานอะไรปฏิบัติหน้าที่การงานอะไรเราต้องการที่จะสมาทานศีลเว้นจากโทษเราก็สมาทานเอาได้คือตั้งใจงดเว้นเอา แล้วเราก็ไม่ไปทำจริงๆในเมื่อเราไม่ไปทำผลของการเว้นจากโทษก็ปราไอ้ก็เกิดขึ้นแก่เราเราก็ไม่มีโทษเราจะมีอย่างไรเพราะเราไม่ไปทำ นี่เว้นจากโทษเป็นศีลที่สมบูรณ์ไม่ใช่จำเป็นจะต้องไปขอกับพระขอกับครูบาอาจารย์ถ้าหากว่าขอกับพระขอครูบากับครูบาอาจารย์บางทีโอกาสเวลาก็ไม่สะดวกบางทีเราสะดวกในการในการที่จะไปบางทีครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่สะดวกของท่าน นี่ จึงว่า ให้พากันเข้าใจเรื่องการ สมาทานศีลรักษาศีลเว้นจากโทษห้าเว้นจากโทษแปดก็เป็นอันรักษาศีลห้าเป็นอันรักษาศีลแปด นี่รักษาศีลห้าศีลแปดก็คือการเว้นงดเว้นจากโทษทั้งห้า ในประการงดเว้นทั้งในโทษทั้งแปดประการนั่นเองการรักษาศีลห้าก็ดีการรักษาศีลแปดก็ดีการรักษาศีลสิบก็ดีการรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ดีรักษากายรักษาวาจารักษาใจทั้งนั้น ศีลจำนวนมากมายก่ายกองขนาดไหนก็รักษากายรักษาวาจารักษาใจเพราะศีลจำนวนมากจำนวนน้อยนั้นๆล้วนแล้วแต่เป็นข้อห้าม ห้ามไม่ให้กายของเราไปทำวาจาของเราไปพูดจิตใจของเราไปคิด นี่รักษาศีลที่ถูกต้องรักษาศีลอันแท้จริงก็คือการรักษากายวาจาและใจของเรานี้เอง ในเมื่อเราได้รักษากายวาจาใจของเราไม่ไปทำสิ่งที่เป็นโทษโทษก็มีที่ไม่มีที่กายโทษก็ไม่มีที่วาจาโทษก็ไม่มีที่ใจ ถ้าหากว่าเราไม่รักษาศีลโทษทางกายเราก็ไปทำโทษทางวาจาเราก็ไปพูดโทษทางจิตใจเราก็ไปคิดไปปรุงไปแต่ง นี่กายของเราก็มีแต่โทษเพราะไปทำโทษ วาจาของเราก็มีแต่โทษเพราะไปพูดในทางเป็นโทษจิตใจของเราก็มีโทษเพราะไปคิดในทางที่เป็นโทษเราจะไปสมาทานศีลจากครูบาอาจารย์สักขนาดไหนเพียงไรก็ช่างแต่เราไม่งดเว้นโทษทางกายทางวาจาทางใจ ก็ไม่สำเร็จเป็นบุญเป็นกุศลไม่ทำกายไม่ทำวาจาไม่ทำใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ได้กายของเราจะสะอาดบริสุทธิ์ได้ขึ้นอยู่กับข้อปฏิบัติคือตั้งใจงดเว้นจากโทษโทษนั่นเองให้พากันเข้าใจอย่างนี้ จึงวันนี้ก็ดีท่านที่มีความประสงค์ที่จะสมาทานศีลรักษาศีลก็ให้พากันเข้าใจตามในนี้แล้วให้พากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติตลอดไตรมาสสามเดือนจะสำเร็จเป็นบุญเป็นกุศลพระพุทธเจ้าท่านทรงทราบท่านจะอนุโมทนา ในเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายก็อนุโมทนาผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ไม่อนุโมทนาและไม่สงไม่สรรเสริญมีแต่การตำหนิมีแต่การ อะไรต่ออะไรซึ่งเราทั้งหลายไม่ต้องการ ต้องการให้พระพุทธเจ้ายกย่องให้จำพวกเทพทั้งหลายอนุโมทนาสาธุการให้ในเมื่อเป็นอย่างนี้ให้พากันรักษาความดี นี่ทางกายทางวาจาทางใจคือโทษทางกายโทษทางวาจาโทษทางใจอย่าให้มันมีการจำพรรษาก็คือจำอยู่ในความดีทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ การจำพรรษาสามเดือนก็ถึกเดือนกันเดือนทั้งทางกายก็หนึ่งวาจาก็หนึ่งใจก็หนึ่งเป็นสามนี่ก็สามอย่างนี่จำพรรษาสามเดือนก็จำพรรษาอยู่ในกายในวาจาในใจของเราสามประการนี้ นี่ตรวจดูเสมออย่าให้มีความชั่วหลั่งไหลหลั่งไหลเข้ามาอย่าให้มีความชั่วเข้ามาให้มีแต่ความดีหลั่งไหลเข้ามาความดีหลั่งไหลเข้ามา นี่อานิสงส์ของจำการจำพรรษาจึงมีอานิสงส์มาก ถ้าว่าหากว่าอาในเกณฑ์ทำพรรษาผ่านมาพรรษาผ่านมาก็ยังปล่อยให้ความชั่วไหลเข้ามาความชั่วไหลเข้ามา ผลของการผลของการจำพรรษาผลของไอ้ ไอ้การจำพรรษามาถึงไม่เป็นประโยชน์แก่เราจะเป็นประโยชน์อย่างไรก็เพราะเรายังปล่อยให้ความชั่วไหลเข้ามาหาเราอยู่ นี่มันไหลไหลเข้ามาได้ทุกวันจำในพรรษามันก็ไหลเข้ามาได้นอกพรรษามันก็ไหลมาได้ในเมื่อเป็นอย่างนี้ความในพรรษาก็ไม่เป็นประโยชน์ เราต้องการให้พรรษาเป็นประโยชน์แก่เรานี่ตั้งใจอยู่เสมออะไรเป็นความไม่ดีไม่เอา อะไรเป็นความไม่สะไม่สะอาดไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ไม่เอาจะเอาแต่ความดีเอาแต่สิ่งที่สะอาดสิ่งที่ที่บริสุทธิ์เท่านั้น แล้วเป็นการทำอย่างนี้อยู่เสมอทำพยายามให้เป็นอยู่นี้อย่างนี้อยู่เสมอเป็นการฝึกเราให้สะอาดทั้งกายวาจาใจ ในเมื่อมีความมีการพยายามฝึกเราให้สะอาดทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจอยู่เรามีโอกาสที่จะเข้าถึงความเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า มีโอกาสที่จะเข้าถึงความเป็นสาวิกาของพระพุทธเจ้าสาวกสาวิกาของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นผู้ที่มีกายสะอาดมีวาจาสะอาดมีใจสะอาดนั่นเองเรามีความพยายามอยู่ก็เรียกว่าเราพยายามที่จะเข้าถึงความสะอาดบริสุทธิ์มีความพยายามที่จะเข้าถึงความเป็นสาวกสาวิกาของพระพุทธเจ้านั่นเองอย่างที่เราปรารถนากัน ต่อไปนี้ให้พากันตั้งใจรับพรรับพรครั้งเดียวกันเลยผู้ที่ใส่บาตรญาติทกก็รับพรครั้งนี้ แล้วทีนี้ผู้ที่ถวายไทยทานถวายต้นพึ่งต้นเทียนถวายจำพรรษาถวายไทยทานกองผ้าป่ามหาบังสกุลอะไรก็รับที่ไอพรครั้งนี้ครั้งเดียว นี่รับใส่จิตใส่ใจ นี่ใจของเรามีใจอันเดียวรับอันเดียวรับครั้งเดียวก็พอนี่แล้วก็รักษาความดีที่มีอยู่ในใจเต็มเปี่ยมด้วยบุญด้วยกุศลนั่นอย่าให้บาปมันเข้ามาแซงอย่าให้บาปมันแซงเข้ามา ตั้งใจรับให้พรด้วยกัน